สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวแจม พาลุยนะครับ ก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวแจมก็ได้มาปักเบ็ดนะครับ หมายของบ่าวแจมก็คือนี่ครับ คลองข้างทางรถไฟนะครับเนาะ พอดีบ่าวแจมก็เห็นปลามันขึ้นนะครับบ่าวแจมก็หวังว่า สิมีปลามากินเบ็ดอยู่ครับ ครับ คลองกับบ่ใหญ่ปานใดนะครับบ่กว้างครับแต่ว่ายาวนะครับ พี่ครับ สุดของทางรถไฟเลยครับ นะครับ นี่ก็ บ่าวแจมสิพาไป ใส่เหยื่อก่อนครับพอดีบ่าวแจมก็ได้เสียบเบ็ดไว้ก่อนแล้วครับ บ่าวแจมก็ได้เสียบเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ ใส่เหยื่อครับ แล้วก็มาลุ้น กับบ่าวแจมนะครับ ตอนที่จะมายามนะครับ ไปครับพี่น้อง ลุยครับ เอานะครับพี่น้อง บ่าวแจมก็ได้ปักเบ็ดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้นะครับ บ่าวแจมก็เห็นว่า มีรถไฟมานะครับเดี๋ยวบ่าวแจมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็น รถไฟตู้สินค้านะครับ ไปพี่น้องครับ รถไฟก็ได้ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ ค่ำแห้งแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวแจมขออนุญาต ปักเบ็ดให้แล้วก่อนครับ ไปครับ ลุยกับบ่าวแจมครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับตอนนี้ บ่าวแจมก็ได้ใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ค่ำแล้วครับบ่าวแจมก็ สิขอตัวกลับบ้านนะครับเนาะ พระอาทิตย์ก็ได้ลับตาไปแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับข้างทางรถไฟนะครับ นี่ครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ค่ำแห้งแล้วครับบ่าวแจมขอตัวกลับบ้านก่อนครับ มาพ้อกันยาม เวลายามนะครับเนาะ มาลุ้นกับบ่าวแจมว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับพี่น้องลุยครับ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ บ่าวแจมก็ได้มาฮอดที่หมายแล้วนะครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มายามเบ็ดกันเลยครับ ครับพี่น้อง ไปลุ้นกับบ่าวแจมเลยครับ สิหมานบ่ครับ ไปครับลุยครับ เดี๋ยวก็เหลือครับ ไปครับต่อครับพี่น้อง นะครับหลังนี่ คือเงียบๆครับ อ๋ออ๋อพี่น้องครับ มีปลาตีนะครับโอ้โหว่าปลายังครับ ครับเพิ่งครับ ปลายังนอนครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไอ้พี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็ง ตัวใหญ่อยู่ครับ มันมัน แต้มแรกครับ แต้มแรกก็แหกมันครับพี่น้อง หลังต่อไปก็ หวังว่าสิมันนะครับเนาะ นะครับ สำหรับบ่าวแจมนะครับ บ่าวแจมเกาะเหยื่อนะครับบ่าวแจมสิเกาะจากหางนะครับ จากหางมาหาหัวนะครับแต่บ่หอดหัวนะครับจะอยู่สิปล่อยหัวไว้นะครับอยู่ช่วงกลางๆจังซี่เนาะครับเนาะ เบิ่งนะครับบ่าวแจมสิเกาะนะครับ นะครับประมาณม้วนประมาณสัก สองสามรอบนะครับ สองครับ นะครับ แล้วก็ สามนะครับเนาะนี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับสิปล่อยให้ หัวมัน ดิ่นแน่จักหน่อยครับเพื่อ ความสนใจของปลานะครับ ครับพี่น้อง ครับ โอ้ยังเหลือครับพี่น้อง ไปครับ หลังต่อไปครับ ยางมาเกือบครึ่งแล้วครับเอ้าเอ้าพี่น้อง เอ้าหลังนี้ครับ หลังนี้ติดโตโตไม่โตครับ ปลายังนอนนี่ครับ ปลาคอปลาคอครับพี่น้อง โอ้ย หมันอยู่เลยครับ เออตอดไปครับ เฮ้ยครับมาครับพี่น้อง ปลาคอครับ ใส่งามอยู่นะครับนี่ครับ เออครับหมานอยู่เลยครับนี่ ว่าจะบ่มีปลาเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องเก็บครับ แบบบ่าวแจมก็ว่า บ่ค่อยมีปลาเนาะครับเนาะ มีอยู่เด้อล่ะครับ ปลาใส่งามอยู่ครับ เก็บเลยครับเก็บเลย ว้าย เอานะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้ยามมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ นะครับมาลุ้นกันครับ หลังนี้เป็นยังไงครับ โอ้ยเหงื่อเหลือครับ เอาครับพี่น้องสำหรับคืนนี้นะครับ บ่าวแจมก็สิขอยาม รอบเดียวนะครับ บ่าวแจมก็สิกลับบ้านเลยนะครับ มื้อเช้าก็มาลุ้นต่อกับบ่าวแจมนะครับเนาะ บ่าวแจมสิหมานบ่ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวแจมก็ได้ปลาสองแต้มนะครับเนาะ ปลาคอหนึ่งครับ ปลาเข็งนะครับเนาะปลาคอก็ใส่งามอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวแจมจะขอตัวกลับบ้านก่อนครับก็ดึกแล้วครับ ไปครับ เอานะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ก็ฮอดเวลาบ่าวแจมมาถอดเบ็ดแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ไปลุ้นนำบ่าวแจมนะครับ สิหมานบ่ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้ากว่านะครับเนาะ ลุยครับ ลุ้นไปนำบ่าวแจมครับ เอ้ยหลังแรกก็ แหกบ่หมานแล้วครับพี่น้อง เหียหล่อนเลยครับ ไปครับพี่น้อง เอา เบ็ดบ่าวแจมคือ ขึ้นมาอยู่เทิงนี่เนาะครับ เอียงเนาะ เอาละครับพี่น้อง เบ็ดบ่าวแจมคือขึ้นมาอยู่เทิงนี่ครับ เอา แบบไหนครับ เออคนเขาถอดให้มั้งครับนี่ มีคนเขามาสับปลาครับถอดให้ครับ แต่ พอดีปลาหลุดมั้งครับนี่ ปลาหลุดลงน้ำแล้ว โอ้ ครับบ่เป็นหยังครับ เอารุ่นหลังต่อไปครับ เอาละครับหลังนี้ หล่อนตามเคยครับพี่น้องโอ้ย นะครับบ่าวแจมสิหมานบ่ครับ ไปครับ ลุยต่อครับพี่น้อง เบ็ดอยู่พี่ เสียครับพี่น้อง ใส่เนาะ อู้พี่ครับพี่น้อง เอ้า ปลามีอยู่ครับ ข้าเจ้ามันถอดให้นะครับเนาะ ติดปลาครับ พี่น้องมึงปลาดุกครับ อืม ข้าเจ้ามันมา สับปลาเนาะครับเนาะ พอดีปลากินเบ็ด ก็ถอดให้บ่าวแจมครับโอ้ยยังบ่ตายอยู่ครับ อ่าถอดให้แต่ย่ำได้นอนครับนี่ นะครับ ปลาดุกครับมันๆครับพี่น้อง ไปครับหนึ่งแต้มครับ ขึ้นบ่าวแจมก็ได้ไปสองแต้มนะครับเนาะ ปลาคอหนึ่งครับกับปลาเข็ง เนี่ย ยามมาถอดก็ได้ปลาดุกครับพอดีเขาเจ้าเพิ่นถอดไว้ให้ครับ ไอ้พี่น้อง ดีปลาลุดคือ อันแรกนะครับเนาะ อันแรกคือรุดเสียครับเหลือแต่เบ็ดเสียบไว้ครับ พี่น้อง มันมันพี่น้องมันมัน ไปครับพี่น้องลุยต่อครับ ครับครับ นั่นนะครับข้าเจ้าเพิ่นก็ถอดเบ็ดให้ บ่าวแจมนะครับเพิ่นก็มาบอกครับ ครับผมครับผม เอานะครับพี่น้องลุ้นไปครับ บ่าวแจมต่อครับ นี่ครับ ไปครับคุณครับโอ้ยนี่อีกหลังหนึ่งครับ ปลาดินอยู่ครับพี่น้อง ปลายังนั่น โอ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง ครับปลาดุกอีกแล้วบ่นี่ ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ครับนี่ครับนี่ครับ เอาละครับ พี่น้องเดี๋ยวโอ้ ปลาคอปลาคอ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง รอบเสานะครับเนาะ นี่ครับปลาคอหน่อยครับ ซ้ำไข่ไก่นะครับเนาะ ตัวอ้วนอยู่ครับตัวงามอยู่ครับ ตัวหน่อยแต่ว่า อ้วนอยู่ครับ ครับเก็บครับพี่น้องครับ ลุยต่อครับ ไปพี่น้อง เอาเอาอยู่ครับอยู่ครับ เอา บ่แจมว่าแต่ผมมีปลาครับ ปลาดุกครับปลาดุก เนี่ยพี่น้องตัวงามครับปลาดุกครับ เก็บครับเก็บ แล้วบ่าวแจมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ปลาดุกค่อนข้างสิมื่นนะครับ แล้วก็อันตรายนะครับปลาดุกครับ อันตรายเงียงมันนะครับเนาะ นี่ก็ แจ้งพอสมควรแล้วครับพี่น้อง เราแจมกับสีฟ้าวเนี่ยจังหน่อย นะครับมันจะแจงแห้งกว่านี้ครับ ไปพี่น้องไป นะครับ ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้ถอดเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ มาเบิ่งแต้มของบ่าวแจมครับ อุ้ยอุ้ย นี่ครับพี่น้อง บ่าวแจมก็ได้สามแต้มครับ ปลาดุกสองกับปลาคอหนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้กับพระอาทิตย์ได้ ขึ้นมาแล้วครับ ก็ขอบคุณข้าเจ้านะครับ ที่ถอดเบ็ดเสียบไว้ให้นะครับ ข้าเจ้าก็ได้ย่างมาบอกนะครับว่า ว่าเพิ่นถอดเบ็ดเสียบไว้ให้ปลาดุกกับปลาเข็งครับ ข้าเจ้าเพิ่นก็มาหาไข่ผำนะครับเนาะ เพิ่นเห็นปลากินเบ็ดเพิ่นก็เลย ถอดเสียบไว้ให้บ่าวแจมครับ บ่าวแจมก็ได้ขอบคุณเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาครับ บ่าวแจมก็ขอฝาก ช่องบ่าวแจมพาลุยนำในเด้อครับ อาจจะเป็นช่องน้อยๆบ่าวแจมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อนะครับเนาะ เอาครับสำหรับ หมายของบ่าวแจมนะครับเป็นคลองข้างทางรถไฟครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม บ่าวแจมพาลุยนะครับ วันนี้บ่าวแจมก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ